จ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า อากาศดีมากๆเลยนะคะเช้านี้นะคะ รู้สึกว่าเย็น เย็นกว่าเมื่อวานนี้นะคะ เนี่ยค่ะบ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้ ก็คือเก่าล่ะค่ะ นี่ค่ะ ทองอุไรของแม่นะคะ กำลังเริ่มบานแล้วจ้า เบิ่งดูจ้า นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เริ่มบานแล้วนะคะ เบิ่งค่ะ จักหน่อยก็สิเหลืองเต็มต้นนะคะ นี่ค่ะ เริ่มบานแล้วค่ะ เริ่มบานแล้วค่ะ ดกมากๆ ดอกดกมากๆเลยนะคะ พุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าบานหมดนี่ แม่ก็สิตัดคือเก่านะคะเนาะ นี่ค่ะ ไอ้ตรงยอดมันขึ้นไปสูงๆนะคะ ตูมดอกหมดเลยเด้อค่ะนั่น รอให้ดอกเขาบานแล้วก็ร่วงหมดแล้วค่อย แม่ก็สิตัดลงอีกนะคะ นี่ค่ะ เขาก็สิเริ่มบานแล้วนะคะ สิเหลืองอร่ามสวยงามเลยแหละค่ะ มานะคะ แม่สิพาไปชม ไอ้ที่แม่ลงคลิปไปเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ ว่าแม่พามาเบิ่ง อาโกนิมาแม่นะคะ อยู่มุมนี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่มุมนี้นะคะ ที่แม่บอกว่า มันบ่ถึงนะคะ แม่ก็เอามาไว้ตรงนี้นะคะ เห็นบ่จ้า เนี่ย กระถางเนี่ยค่ะ กระถางที่มัน โดนไอ้ไอ้เนี่ยกินนะคะ แม่ก็ยังบ่ทันได้เด็ดนะคะ แค่ยกมานะคะ ยกมาไอ้ไว้ตรงที่มันสิโดนน้ำนะคะ เพราะว่าเราลากสายยางมาก็พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ไอ้ต้นนี้ก็ซื่นขึ้นมาเลยนะคะ ถูกน้ำนะคะ เพราะว่าเราเอาไว้แก่ทางทางในมันบ่โดนน้ำนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ แม่ก็เลยย้ายนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ทางย่างนะคะ ก็สามารถย่างอ้อมไปได้เลยเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า นี่ย่างอ้อมไปเลย แต่ก่อนนี่แม่เอามาปิดไว้ แต่ก็ที่แรกก็เฮ็ดเป็นแบบนี้แหละจ้า ก็ ก็เลยเอามาปิด ย้ายไปย้ายมาพอปานนี้ล่ะจ้ะแม่ เบิ่งดูจ้า บัดนี้ก็โอเคเลยนะคะ สามารถที่จะลากสายยางจากมุมโน้นเลยค่ะ มุมเห็นบ่คะสายยางเขียวๆพู้นค่ะ อันลากมาแล้วก็มาหดเลยค่ะ นี่หดเมื่อวานนี่ค่ะ ชุ่มชื่นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็เอาไว้ในนี้เลยค่ะ ติดกับต้น เอ่อ เขาเอิ้นว่าต้นอิหยังก็ค่ะนี่ เนี่ย เนี่ย อ๋อ แม่ก็จั่งลืมฮอดชื่อเนาะค่ะ อย่ามันเถาะค่ะ คิดบ่ออกเนาะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็เลยเป็นย่างได้นะคะ ย่างอ้อม แล้วก็ปิด ปิดตรงนี้เลยค่ะ แม่ปิดตรงนี้เลยนะคะ ปล่อยทางนี้โล่งไว้นะคะ สามารถที่จะย่างไปโน้นได้เลยค่ะ ขึ้นอ้อมไปพุ่นเลยค่ะ เนี่ย ย่างออกไปซอยนี้ได้เลยนะคะ ออกไปพุ่นเลยนะคะ ตรงนี้ก็ย้ายออกนะคะ ย้ายตรงนี้ไปไว้ข้างในเหมือนกันนะคะ ไปมุมเดียวกันนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ย้ายเมื่อวานนี่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามแล้วนะคะ ถูกใจแม่แล้วค่ะ จะบ่ย้ายใหม่อีกแล้วนะคะ เอาไว้แบบนี้ละจ้ะ จะได้ย่างนะคะ ย่างตรวจตายามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะค่ะ มาเบิ่งนี่ค่ะ มันก็มีความสุขกับต้นไม้ของเจ้าของที่เจ้าของปลูกไว้เลี้ยงไว้นะคะเนาะ แม่นบ่จ้า เชื่อว่าทุกคนก็ต้องมักต้นไม้ มักดอกไม้คือกันนะคะ มันทำให้เรามีความสุขนะคะ เวลาเราเหงา เป็นเหงาเหงาเป็นเศร้าเศร้า เราก็มาเบิ่งต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ดูเขามีความสุข เราก็มีความสุขนะคะ นี่ล่ะจ้ะ มันเป็นชีวิตของคนมีอายุนะคะ จะต้องมีต้นไม้ มีดอกไม้เอาไว้ถ้าเบิ่งน่ะค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ย่างเลาะย่างเบิ่งน่ะค่ะ มุมใดที่เจ้าของมักก็สิย่างบ่อยนะคะ มุมใดที่เจ้าของบ่ใคร่อยากจะเข้าไปก็บ่ย่างบ่อยนะคะ ย่างไปอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่าเราจะต้องไปดู๋น่ะค่ะ แต่ว่ามุมนี้นี่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันอยู่หน้าบ้านน่ะจ้ะ เดินออกเดินเข้ามันก็สิเหลียวเข้ามาก็สิเห็นรถจั่งซี้แหมจ้ะ มันก็สิชุ่มชื่นหัวใจค่ะที่ว่าเหลียวเห็นต้นไม้เจ้าของมี มี เอ่อ สีเขียวแบบสดชื่นอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ อันต้นอันนี้นี่เพิ่นบ่ค่อยจะมักแดดเด้อจ้าเด้อ เอาย้ายออกมาเมื่อวานนี่ดู ดูใบเขาบ่ บ่ บ่ค่อยจะสดใสเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะนี่ ออกเป็นแบบกรอบกรอบเลยค่ะ เพราะว่าแดดมันมา อ่า ตอนบ่ายเนี่ยมันจะมาฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งทางนี้เลยจ้ะ แม่ก็เลยชิดอีกนะคะ ก็สิยกแค่กระถางนี้เอาไปไว้หม้องใหม่นะคะ เพราะว่าใบเขากรอบค่ะ ไม่งั้นแม่ก็สิตัดนะคะ ให้เขาแตกมาใหม่ดีบ่ค่ะ เนาะ อันนี้ยัง ยัง ยัง ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะคะ เบิ่งสาวน้อยปะแป้งแม่นบ่จ้ะ เบิ่งดูจ้ะ สาวน้อยปะแป้งคนละแบบกันนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เขาก็บ่ค่อยจะมักนะคะ ดูใบเขามาโดนแดดเมื่อวานนี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ ใบเขารู้สึกว่าเขากรอบๆเขานะคะนี่ นี่ใบเขาจะ อ่า โดนแดดแล้วมันจะเหมือนกับสิไหม้ไหมจ้ะ ก็คงจะเป็นสองกระถางนี่แหละค่ะ แม่จะยกออกแล้วเอา เอา เอาที่แบบทนแดดมาไว้นะคะ เนาะค่ะเนาะ เอาแบบว่าทน ทนแดดนะคะ อันนี้ก็ยังแบบสาวน้อยปะแป้งแบบนี้อะ เขาก็บ่เป็นหยังนะคะ ถืกแดดเท่าใดก็ยังงามนะคะ ยังปะ ยังแต้มงามนะคะ ต้นอยู่มุมนู้นก็งามค่ะ ของแม่มีอยู่ประมาณสอง สองกระถางนะคะ สองต้นนะคะ นี่แหละค่ะ เบิ่งค่ะ ความงามของเขา ส่วนอันนี้นี่ก็โอเคเลยนะคะ โดนแดดก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็สวยงาม นี่ค่ะ ปกติของเขานะคะ ใบเขาก็ ก็บ่มีปัญหานะคะ เห็นบ่ค่ะ ยังแข็งอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ สองต้นกระถางเนี่ย แม่จะต้องย้ายออกนะคะ เพราะว่าโดนแดดแล้วรู้สึกว่าใบเขาจะไหม้นะคะ แม่จะขอเอา น่าจะยกหลังจากจบคลิปนี่แหละจ้ะ ถ่ายคลิปแล้วๆนี่แหละจ้ะ แม่จะย้ายนะจ๊ะ เปลี่ยนยกตัวนี้ออก สองต้นนี้ออกนะคะ แม่จะไปไว้มุมทางนั้นนะคะ เอาสาวน้อยปะแป้งมาไว้แทนนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะอยู่แดดได้นะคะ สาวน้อยปะแป้งแม่นะคะ และส่วนตัวนี้นะคะ ตามที่จริงเนี่ย เขาจะแต้มเป็นสีชมพูสวยกว่านี้นะคะ เขาไปอยู่ในโฮมเกินไปอะค่ะ แม่ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ แต่ว่าแดดก็ยังมีมาอยู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้บังไว้ แต่ก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะ เอาสาวน้อยปะแป้งมาก็สูงคือกัน เดี๋ยวก็บังตัวนี้ได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่สามารถที่จะเอาไปไว้มุมใดมุมหนึ่ง เราก็อยากได้เอามาไว้มุมเดียวกันจะได้เห็นพร้อมๆกันจั่งซี้แหมจ้ะ เวลาเราถ่ายเราหยังจั่งซี้ เวลาเราย่างมาเบิ่งมันก็สิได้งามหูงามตาเราแหมจ้ะ นี่แหละจ้ะ แม่ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ ว่าแม่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่แม่ลงคลิปไปนะคะ เกี่ยวกับอโกนิมาแม่ว่ามันบ่โดนน้ำนะคะ นี่นะคะ แสงเงินแสงทองหรือว่ารวยล้นฟ้าแม่นบ่จ้ะ ชื่อเขาเนี่ย พอเขาบ่โดนน้ำนะคะ เบิ่งเขาค่ะ นะคะ เขาก็สดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ไอ้นี่อะก็ทรงเลี้ยงยากอยู่เดะจ้ะ ซื้อมาน่าจะซื้อก่อนหมู่พู้นเดะจ้ะนี่ นี่ค่ะ แต่ก็แยกไปหลาย ได้หลายกระถางอยู่เดะค่ะ อยู่ข้างในพู้นก็มีจ้ะ นะคะ แต่เขาก็บ่ทรงแบบดีดขึ้นนะคะ ดีดโตขึ้นเลยนะคะ แม่คิดว่าดินมันแน่นหรือเปล่าคะ เพราะว่าแม่ก็บ่ใส่เที่ยดินเที่ยเดียวแล้วก็บ่เคยที่จะเปลี่ยนดินจักเที่ยแหมจ้ะ แล้วแม่ก็ซื้อปุ๋ยขี้งัวมาแล้วจ้ะ พู้นสองถุงค่ะอยู่พู้น ยังบ่ทันได้มีเวลาเอาใส่นะคะ แม้แต่ปุ๋ยแม่ยังบ่ทันได้ใส่นะคะ คันสิว่าว่าแม่เว้า ลงคลิปใดก็เว้าแต่เรื่องขี้งัวเรื่องปุ๋ยนี่ค่ะขี้งัวแม่จ้ะ มื้อวานนี้แม่กาดอกไม้แม่ก็เลยเปิด นี่ค่ะซื้อมา ชุดก่อนสองถุงชุดนี้ก็สองถุงนี่ค่ะขี้งัวนะคะนี่อีกถุงหนึ่งนะคะนี่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ขี้งัวแม่นี่ค่ะขี้งัวนะคะนี่เนี่ย นะคะซื้อมาสองถุง แม่ก็คิดว่าจะเอามาผสมกับดินและดินน่ะ ดินแล้วก็สิยัดปุ๋ยหินมันหล่อออกนี่ค่ะปุ๋ยแม่ซื้อปุ๋ยมานะคะนี่ปุ๋ยค่ะ แต่ว่าปุ๋ยที่ดีๆนั้นเขาบอกว่าให้มันมีสามสีสามารถใส่ได้ ทุกดอกทุกแบบนะคะแม่ก็นำหาบ่เจอนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยต้องรอค่ะรอเวลาบ่รู้ว่ามื้อใดนะคะอาจสิเป็นมื้อนี้ก็ได้นะคะ ว่าสิต้องมาขวดนะคะไม่ใช่ว่าเราสิใส่ใส่ใส่ไปเลยเดะจ้ะ เราต้องขวดต้องต้องไอ้ไอ้เคลียร์ดินนี่ค่ะเคลียร์ดินนี่ค่ะนี่ขวดดินจั่งซี้ก่อนนะคะเราถึงจะเอาใส่ได้นี่รากมันลอยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็สิขวดจั่งซี้ขวดกระถางแล้วเราจั่งค่อยสิได้ใส่นะคะถ้ากระถางใดแน่นนี่ต้นไม้เราก็สิบ่งามนี่แหมจ้ะ นี่จ้ะ แม่ก็เลยต้องใช้เวลา บ่แม่นว่าเราสิหว่านหว่านหว่านไปเลยเดะจ้ะเราต้องใช้ อ่า อ่าเสียมเราน่ะ ขวดนะคะขวดดินขึ้นแล้วเราก็ค่อยสิเอา ขี้งัวแล้วก็สิเอา ปุ๋ยใส่นะคะส่วน ไอ้ดอกไม้ที่บ่มีดอกเนี่ยแม่สิใส่เป็นยูเรียแต่ว่ายูเรียแม่มันหมดนะคะแม่ใส่ อ่าไอ้ โดนแล้วนะคะตั้งแต่ต้นปีพู้นนะคะนี่ค่ะ อ่าแม่คิดว่าแม่คงจะไปซื้อยูเรียมานะคะแล้วมาผสมกับปุ๋ยขี้งัวเรานะคะ ใส่นะคะ นี่แหละค่ะ แม่ก็ มาอัปเดตให้เบิ่ง นะคะ ว่า แม่น่ะเปลี่ยนแล้วจ้านี่สามารถย่างนะคะย่างทะลุได้นี่ค่ะ ย่างไปจั่งซี้จ้ะเนี่ยเห็นบ่จ้ะ เนี่ย สามารถที่จะย่างไปจั่งซี้อ้อมเลยจ้ะนี่แม่ก็ย่างเลยจ้ะแล้วก็มายืนเบิ่งดอกไม้เจ้าของฝั่งนี้ก็ได้จ้ะ นี่จ้ะหนทางเข้ามานะคะ นี่ค่ะ เราก็มาเบิ่งต้นหมอกต้นไม้เราได้ ว่ามีบงมีหยังมากินมันบ่จั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้ก็มากินใหม่ๆอยู่เดะจ้ะนี่แม่ก็เก็บออกแล้วจ้ะแต่มื้อวานนี้นะคะ มันมักมากินอีหลีเดะจ้ะบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังนะคะหนอนนี่ มักหลายนะคะนี่แหละจ้าบ่มีหยังหลายดอกจ้ะมื้อนี้ก็คือมาอัปเดตอโกนิมาแล้วก็ถนน หนทางใหม่แม่ที่แม่เปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนแปลงให้ ได้ย่างสะดวกสบายนะคะเพื่อ จะได้เบิ่งต้นไม้เจ้าของแค่นี้แหละจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ